ขออนุญาตดำเนินการประชุมเลยนะคะ ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการคณะคุณครูที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ท่านกรุณาเข้าร่วมประชุมกับเราในวันนี้ เราคือคณะผู้ประเมินภายนอกจากสมศ.ที่ได้รับมอบหมายให้มาประเมินโรงเรียนของท่านนะคะ ในช่วงนี้ก็ขออนุญาตแนะนำคณะผู้ประเมินก่อนค่ะ ท่านแรก ท่านดร.นิพนธ์ขาวเอี่ยม ค่ะ
สวัสดีครับ
อดีตท่านเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่ราชสัทธาธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านได้รับมอบหมายจากสมศ.ให้ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการประเมินครั้งนี้นะคะ ท่านก็จะรับผิดชอบมาตรฐานที่2ด้านผู้บริหารทั้งปฐมวัยและก็พื้นฐานรวมทั้งหมด 20 ตัวชี้วัดค่ะ ค่ะท่านที่2คือท่านอาจารย์กำพล แก้วพริ้งค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะท่านอาจารย์กำพลก็เป็นข้าราชการบำนาญจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านเป็นผู้ประเมินของสมศ.ที่มีประสบการณ์ในการทำงานมายาวนานมากกว่า10ปีค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัว ครูพัชรีนะคะ จะแทนตัวว่าพี่หรือก็ดูหน้าตาน้องๆก็รู้สึกจะรุ่นลูกกันแล้วนะคะ ก็เลยขออนุญาตแทนตัวว่าครูพัชรีนะคะค่ะ ครูพัชรีอดีตเป็นครูสอนฟิสิกส์โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ก็อยู่พอๆประมาณ30กว่าปีอะค่ะ ค่ะ ได้รับมอบหมายจากสมศ.ให้ทำหน้าที่เป็นกรรมการและเลขานุการ คือในทีมเราเนี่ย ถ้าประเมินระดับ พื้นฐานด้วยปฐมวัยด้วยจะมีคณะผู้ประเมินทั้งหมด3ท่าน ท่านแรกคือดร.นิพนธ์เนี่ยท่านก็ได้รับมอบหมายเป็นประธานกรรมการประเมิน ท่านอาจารย์กำพลก็เป็นกรรมการในการประเมิน ส่วนครูพัชรีก็เป็นกรรมการและเลขานุการ ซึ่งจะรับผิดชอบหรือดูแลมาตรฐานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ มาตรฐานที่1ด้านผู้เรียน แล้วก็มาตรฐานที่3ด้านครู รวมทั้งหมดก็6ตัวชี้วัดค่ะ ค่ะลำดับต่อไป เชิญท่านผู้อำนวยการแนะนำบุคลากร
ที่นั่งข้างๆผมจะเป็นงานนโยบายและแผนก็คืองานแผนของโรงเรียนงานประเทศต่างๆครับจะเป็นแล้วก็ทำงานด้านวิชาการก็คือ ครูใส่ใจเรียกแต่ครูน้อย <laughs> รักษาการครูใส่ใจนะครับจะเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็จะมีครูพรหมาสครับครูพรหมาสสีแก้วเป็น รักษาราชการแทนแล้วก็ดูแลงานอาคารสถานที่นะครับ
อืม
การเงิน
ผมมา
ครูจารุณีต่อไปเป็นครูจารุณีนะครับครูจารุณี งานแผนนะครับงานประกันงานพัสดุนะครับ ครูนิชการนะครับจะเป็นงานอนามัยนะครับ งานอนามัยโรงเรียนนะครับ ครูสุภาพรจะเป็นงานบุคคลนะครับ ร่วมกับเนี่ยครู นีรนาถนะครับพอดีจำ
<chuckles>
เรียกแต่ชื่อเล่นกันนะครับพอดี <laughs> รักษาการนะครับคุณนีรนาถก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับเราได้6 เดือนนะครับพักให้กับงานบุคคลร่วมงานบุคคล
เออ ครับ รักษาการด้วย นะครับเป็นผอ.รักษาการ <chuckles> ถือว่ามีความสามารถนะครับท่านเขตก็จึงมอบหมายให้ดู2โรงเรียนเลยเนี่ยขยายโอกาสด้วยนะครับ ก็ในทีมในฐานะที่เป็นทีมของเรานะครับก็ได้รับมอบหมายนะฮะจากสมศ.นะครับ ให้มาอยู่ในสังกัดหน่วยประเมินหน่วยกำกับประเมินเนี่ย คือต้องเข้าใจในเรื่องของการประเมินนะว่าการสมศเนี่ยเขาก็จะมอบหมายให้หน่วยกำกับประเมินมีทั้งหมด50หน่วยกำกับประเมินทั่วประเทศไทยนะฮะ ส่วนในส่วนของเราเนี่ยอยู่ในส่วนของบริษัทนครปฐมการประเมิน มาไกลนะที่กำกับพวกเรานะครับทีมเราก็จะมี หลายทีมนะครับแต่ว่าที่ทีมของผอ.เนี่ย ก็ได้มา ดูแลเนินมะปราง 10 กว่าโรงเรียนนะฮะไม่ทั้งหมดนะ จะมีนั่นอยู่ก็ถือว่าดีใจเพราะว่ามันเหมือนถิ่นเดิมเพราะว่าผอ.เนี่ย อาจารย์เนี่ยนะครับเป็นผอ.บรรจุที่ผาน้องหมี นะครับ อยู่แถวนี้เลยอยู่แถวเคยไปเยี่ยมหาน้าที่ผอ.ชมพู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นกันเองก็ถือว่า เรามา ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วกันนะผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยในด้านการศึกษามาแต่ละคนก็เป็นครูทั้งหมด ก็ได้มาเติมเต็มได้ แล้วก็คุยแบบกันเองได้เพราะว่าการประเมินรอบนี้เนี่ยเขาเน้นคำว่าสมศนะฮะกัลยาณมิตรนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็คงจะ สบายใจนะครับในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะได้มา เยี่ยมเยียนกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์พัชรีซึ่งเป็นเลขาเนี่ยได้ นำเสนอนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านอาจารย์กำพลพูดคุยกับทางโรงเรียนค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีท่านผอ.อีกครั้งครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์กมลครับ
อีกตำแหน่งอยู่ไหนฮะสำลังป่ะ
ครับกำลังเป็นโรงเรียนหลักครับที่นี่เป็นโรงเรียนรักษาการ
ครับผมครับผมครับผม เจอกันสองโรงเรียนเลยเนาะ <laughs> เจอกันสอง
ครับ
ใช่พรุ่งนี้เราก็เจอกันอีกนะคะ
โรงเรียน
พรุ่งนี้9 โมงเจอกันครับ
เอ๊ะวันที่อะไรที่จะไปโรงเรียนเนี่ย น้ำอะไรชมพูเนี่ย
ตรง หาครับ
6 สิงหาค่ะ
วันที่6 สิงหา
ใช่ค่ะ
คิดว่าวันนั้นฝนยังคงไม่ตก เพราะว่าตอนเช้าต้องไปเช็คอินที่หน้าป้ายโรงเรียน
ครับ
เจอมาแล้วฝนตกโอ้โหลำบากลำบนเหลือเกิน
ถ้าฝนตกวันนั้นชมพูก็จะถนนขาดครับจริงๆครับ ถ้าน้ำหลากมาคือบ้านหมู่บ้านไอโรงเรียนชมพูถนนทุ่งตรงทางเข้าจะน้ำท่วมครับต้องเรียนแจ้งกรรมการไว้ด้วยสถานการณ์จริงครับ ครับ
ทีมทั้งเราทั้ง3คนจะไปถึงโรงเรียนก่อนเข้าแถวนะฮะ เพราะต้องเช็คอินหน้าโรงเรียนคงประมาณสัก <coughs> 10 กว่านาทีแล้วแต่สถานการณ์ <laughs> แล้วแต่ฝน แล้วแต่ถ้าเป็นธรรมดาก็อาจจะเร็ว <coughs> หลังจากอะไรเข้าแถวเคารพธงชาติ ผู้ประเมินก็ ยืนดูธรรมดานะครับ แล้วก็หลังจากเด็กเข้าห้องเข้าชั้นเรียนแล้วก็ประชุมครูนะ ประชุมครูกรรมการศึกษาผู้ที่เชิญมาทั้งหมดนะครับ <coughs> พอประชุมเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนนำเสนอ VTR ด้วยทำ VTR ไว้เปล่าครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผม ยาวไหมครับ
ประมาณสัก10 นาทีไม่เกิน12 นาที
ครับโอ้สวยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> 10 กว่านาทีนี่แจ๋วแจ๋วแล้วครับ <laughs> พอเรียบร้อยจากกระบวนการตรงนั้นนะฮะก็จะ ประชุมสัมภาษณ์ กรรมการศึกษานะฮะ ยังไม่รู้จะเป็นใครไป <laughs> ดูมั่งนะฮะ ผมดูอนุบาลเป็นหลักอาจารย์นิพนธ์ก็ ดูบริหารเป็นหลักอาจารย์พัชรีก็ดูพื้นฐานเป็นหลักนะฮะ เอ๊ะชมพูมีม.3 ป่ะไม่ทราบนะครับเพราะยังไม่ได้ดู
แล้ว ม.3ครับ
ถึงม.3 ใช่
ครับ
หลังจาก สัมภาษณ์กรรมการศึกษาอะไรเรียบร้อยแล้ว จบกระบวนการช่วงเย็นๆนะฮะ ช่วงเย็น เราก็จะรายงานผลการประเมิน ข้อค้นพบไม่ใช่ผลนะฮะไม่ใช่ผลว่าได้ระดับ4ระดับ5ระดับ3อะไรนะฮะ รายงานด้วยวาจาเป็นเบื้องต้นไว้ก่อน แล้วก็
ครับ
จะส่งรายงานให้ทีหลังนะครับ
ครับ
ก็มีนะเพราะวันเดียวนะฮะ
ครับ
งวดนี้รัฐบาลคงแย่ ตังค์ไม่ค่อยมี ประเมินวันเดียวตลอดเลยฮะ ทุกโรงนะฮะ ก็มีฮะถ้าว่าจะมีอะไรสอบถามไว้ช่วงท้ายๆนะครับผม ขอบคุณครับผม
ครับ
รูปแบบการประเมินซึ่งสมศ.ได้กำหนดรูปแบบการประเมินในวันนี้คือออนไซต์หรือลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมที่โรงเรียนของท่านนะคะส่วนวิธีการประเมินเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการศึกษาเอกสารสังเกตสัมภาษณ์ หลักฐานร่องรอยข้อมูลทั้งหลายก็จะแจ้งไว้ในรายละเอียดของแต่ละตัวชี้วัดที่ส่ง เอกสารให้ทางเรียนแล้วนะคะตามนั้นเลย แหล่งข้อมูลที่เราต้องการก็คือ คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะ พูดคุยกับผู้บริหาร คุณครู ผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษานะคะส่วนเด็กหรือผู้เรียนเนี่ยก็ไม่ต้องให้เขาออกมาจากห้องเรียนนะคะเราไม่รบกวนเด็กๆทางผู้ประเมินของเราเนี่ยทั้งท่านอาจารย์กำพลแล้วก็ครูพัชรีเองเนี่ยก็จะไปเยี่ยมชมที่ห้องเรียนก็พูดคุยซักถามกับเด็กๆตามนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะแทนตัวว่าพี่พัชรีก็รู้สึกมองแล้วหน้าตาก็รุ่นลูกอยู่หลายคนนะคะก็เลยขออนุญาตใช้แทนตัวว่าครูพัชรีก็แล้วกันนะคะ ค่ะ อย่างที่ทราบดีนะคะว่าสมศ.เนี่ยทำตามกฎหมายมีหน้าที่ตามกฎหมายก็คือ มุ่งพัฒนาส่งเสริมคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทั่วประเทศให้เป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็มาตรฐานที่ชาติกำหนด นะคะวิธีการก็คือมุ่งไปส่งเสริมพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนนะคะเพราะว่าก็เชื่อมั่นว่า ถ้าระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนเข้มแข็งมั่นคงถาวรคุณภาพการศึกษาก็น่าจะดีตามนั้นด้วยนะคะดังนั้นการที่เราลงพื้นที่กันในวันที่ เดี๋ยวนะคะเพราะหลายโรงเรียนซำลังชมพูวันที่6นะคะซำลังวันที่7นะคะท่านผอ.เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะคะก็ในวันนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นการลงพื้นที่เพื่อที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงในการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนของท่านนะคะซึ่งก็เป็นไปตามบริบทของโรงเรียนนะคะตรงนี้เนี่ย มีบางโรงที่รู้จักกันส่วนตัวนะคะผู้อำนวยการเนี่ยเป็นลูกศิษย์ก็กังวลกลัวว่าเห็นครูพัชรีอยู่โรงเรียนใหญ่นะคะก็อาจจะเอาบริบทของโรงเรียนใหญ่มาเทียบกับโรงเรียนเขาเนี่ยก็บอกว่าหนูไม่มีโน่นนี่นั่นอะไรบอกไม่ต้องกังวลเลยนะคะเราไม่ได้เปรียบเทียบใคร นะคะเราดูที่บริบทของโรงเรียนเราดูที่ผลการดำเนินงานตาม ซาที่ท่านรายงานมานะคะระบบประกันคุณภาพของท่านมีอะไรอย่างนั้น ในซาที่เรา3คนวิเคราะห์หรืออ่านไปแล้วเนี่ยบางตัวชี้วัดร่องรอยเอกสารอะไรมันอาจจะไม่ชัดเจนยังมองไม่เห็นก็เลยต้องขออนุญาตมาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเพื่ออะไรคะการลงพื้นที่เนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือเราต้องการที่จะไปรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อยกระดับคุณภาพจากที่เราวิเคราะห์ซาไว้เนี่ยระดับคุณภาพเนี่ยในซาเนี่ย หรือในการประเมินแต่ละตัวชี้วัดของสมศเนี่ยก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่ามันจะมี1 2 3 4 5นะคะถ้า3 3ก็หมายความว่าทางเรียนได้ดำเนินการตามเป้าหมายละ ถ้าเป็นทาง
นี้ไหมหรือยังไง ถ้าเห็นบอกว่า3 ปีกว่าตามเอกสารหลักฐาน ย้อนหลัง3 ปีกว่า ก็คือผมมา เริ่ม1 ตุลา 67จนถึงปัจจุบันถ้าทำด้านการบริหารต่างๆอย่างทำเบสอะไรเงี้ยครับ ผมก็ทำได้ในส่วนของผมถูกต้องไหมครับ
ได้ค่ะผอคะคือในส่วนของผู้บริหารเนี่ย ถ้าไปดู ในแต่ละตัวชี้วัดนะคะซึ่งทางเรียนก็มีอยู่แล้วดูได้เลยค่ะว่าในบางตัวชี้วัดขออนุญาตตอบแทนท่านประธานนะคะในด้านบริหารนะในบางตัวชี้วัดเนี่ย โรงเรียนอาจจะไม่ต้องมีเบสก็ได้แต่โรงเรียนปฏิบัติ ดีทุกตัวชี้วัดครอบคลุมหมดเลยในตัวชี้วัดนั้นโรงเรียนก็อาจจะได้ระดับคุณภาพ5แต่ก็อยากเรียนให้สบายใจนะคะว่าไม่ว่าจะได้ระดับคุณภาพ3 4หรือ5ผลการประเมินก็จะเป็นไปตามมาตรฐาน ไม่ต้องกังวลที่ว่าโอ้ยเราต้องมีเบสนะเราต้องได้เดี๋ยวโรงเรียนเราไม่ผ่านไม่มีคำว่าผ่านหรือไม่ผ่านค่ะเป็นไปตามมาตรฐาน
ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ แล้วก็ขอยืนยันในการที่จะเข้ามาประเมินของท่านนะครับ เรายืนยันว่ายินดีรับการประเมินจากคณะกรรมการที่สมศ.ได้ดำเนินการในกิจกรรมในครั้งนี้ครับผม
ขอบคุณท่านผอ.นะครับผอ.รักษาการคุณครูทุกท่านเลยนะครับที่สละเวลานะครับ มาประชุมเตรียมความพร้อม นะครับให้กับสมศ.นะครับเพื่อที่จะ ที่ประชุมครั้งนี้วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้เข้าใจตรงกัน ว่าเรามาทำอะไรจะทำอะไรวันไหนอย่างไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ถ้าเกิดมีข้อเสนอแนะอะไรต่างๆเนี่ยหรือเพิ่มเติมที่อาจจะขาดตกบกพร่องไปเนี่ยก็คุยกันในไลน์ส่วนตัวของ อาจารย์พัชรี เลขาได้เพราะว่าตามเกณฑ์ของสมศเนี่ยเขาให้ ตัวแทนติดต่อโรงเรียนเนี่ยคนเดียว นะฮะพออยากจะคุยด้วยไม่ได้ฮะ อย่างประธานคุยไม่ได้ <laughs> ต้องเลขาคุยคนเดียวคือเขากลัวว่าเขาเรียกว่าคนนั้นขอนี่ขออันนั้นอะไรไม่ได้ก็ต้องคนเดียวถ้าเกิดอย่างประธานเนี่ยจะ ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็ต้องผ่านเลขา นะครับอันนี้ก็เข้าใจเนาะ ก็คงได้มีโอกาส
ครับผม
พบกันแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอปิดประชุมการเตรียมความพร้อมในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ